กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยกับคนรักอนิเมะก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามกลุ่มใน Facebook ของผมนะครับตอนนี้ก็มีสมาชิกถึง100คนแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าได้นะครับผมแล้วก็สามารถลงได้เกี่ยวกับอนิเมะเท่านั้นนะครับต่อไปนี้นะครับผมจะบอกประเภทของอนิเมะก่อนที่จะไปเล่าเนื้อเรื่องย่อทีหลังนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ค่อยไปฟังเนื้อเรื่องย่อทีหลังนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าแนวตัวเองเนี่ยชอบแนวไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับการแนะนำอนิเมะเรื่อง Hacka Doll The Animation เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวบันเทิงคดีแนววิทยาศาสตร์นะครับผมก็จะเป็นแนวบันเทิงซะส่วนใหญ่นะครับเป็นแนวคลายเครียดนะครับผมใช้เวลานะครับ14 นาทีขึ้นไปต่อ1ตอนนะครับผมมีจำนวนตอนทั้งหมด13 ตอนและไม่มีภาคต่อด้วยนะครับเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2558 นะครับผมไม่มี The Movie และไม่มีภาคต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครสนใจก็ไปฟังเนื้อเรื่องย่อกันเลยเรื่องนี้นะครับตัวละครหลักก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับผมพวกเธอเนี่ยชื่อว่า Hacka Doll No 1 No 2 No 3 ก็คือเป็นชื่อ number เลยแหละครับพวกเธอทั้ง3ถูกสร้างเพื่อเป็นความบันเทิงส่วนบุคคลแต่รุ่นล่าสุดอย่างพวกเธอต้องลดลงคุณภาพจนคุณภาพนั้นเนี่ยทำให้พวกเธอนั้นต่ำเหมือนกับเศษขยะเลยทีเดียวจึงทำให้ผู้ดูแลต้องหาวิธีว่าทั้ง3คนเนี่ยทำอะไรได้บ้างจึงให้ทดสอบกับการไปช่วยเหลือคนที่มีปัญหาขอความช่วยเหลือถ้าอยากรู้ว่าทั้ง3คนเนี่ยสามารถช่วยเหลือมนุษย์ได้หรือไม่หรือช่วยเหลือพวกเขารอดหรือไม่ก็ไปช่วยให้กำลังใจพวกเขาแล้วก็ไปดูกันว่าพวกเธอเนี่ยจะสามารถทำให้คนเนี่ยหายเครียดได้หรือว่าหนักกว่าเดิมอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ต้องลองไปดูกันเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ